โอ้ย พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ อาจจะเป็นปลาลูกคอกนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ โลแตกครับตัวนี้ เบิ่งครับลูกมัน บ่ถึง บ่ถึง
โอเค โอเค เสียตั้ง
โอ้ ใส่งามอยู่
ใส่สวยครับ
รุ่นนี้กำลังหลาย
สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับ กลับมาลองเบ็ดใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นเบ็ดตรากามานะครับ ที่เฮ็ดไว้ 150 หลังนะครับ แต่มื้อนี้ถือมา 100 หลังนะครับ กะว่าสิมาใส่เหยื่อเขียดโม้นะครับ พี่น้องครับ สำหรับเหยื่อที่จะใส่นะครับ ก็เป็นเหยื่อเขียดโม้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เวลาการใส่เขียดโม้นะครับ เราก็ใส่ประมาณจักส่ำนี้นะครับ หมายสวยๆ เลยครับ หมายเหลืออีกประมาณ 20 หลังก็สิเสียบแล้วนะครับ ย่างกลับหลังมาครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ มาลุ้นพี่น้องว่าจะมีตัวบ่ โอ้ หลุดครับพี่น้อง สงสัยจะงูกินนะครับ เบิ่งส่ง ระหว่างที่เสียบเบ็ดแล้วนะครับ ผมก็กำลังสิยามกลับนะครับ พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ โอ้ย เบิ่งครับ มาลุ้นซอยบ่าวเจ๋งนะครับ ว่าจะเป็นมีปลาบ่นะครับ หลังนี้นะครับ มีปลาบ่เนาะพี่น้องครับ เอี่ยนกินครับพี่น้อง โอ้ย หลุดแล้วครับ น่าจะเป็นเอี่ยนนะครับ เอี่ยนก็กินเขียดโม้คือกันนะครับ เอี่ยนกับงูใหญ่นะครับ คิดว่า พี่น้อง หลังแรกแหกหมานครับเนี่ย เขียดครับ อยู่บ่ล่ะเนาะ
อยู่
อุ้ย
น่าจะเอา น่าจะวิ่งมานำไป เอามาสวนเนาะ พอตัวเรา
โอ้ย โอ้ บ่ถึง
จับประตูตัวก่อน
บ่ถึง บ่ถึง
โอเค โอเค เสียตั้ง
โอ้ ใส่งามอยู่
ใส่สวยครับ
รุ่นนี้กำลังหลาย
อุ้ย
โอ้ย บ่พอหน่อย
กินบักคักเนาะ เบ็ดเหนียว
ใส่นี่บ่ กะปูสิบ่
พุ่นไหน เอาพุ่นเนี่ย
กะปูสิบ่ตุยบ่
นี่ดิ
โอ้ ถุงแยงก็มี โอ้ย ว่าจังได๋ เหยื่อกะปูเด้อบัดนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ด
เด้อ
ไปว่าหลังข้างหน้าไปว่าติดเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ฮู้เลยแต่ว่าห้อยบ่ฮู้บ่เห็นเบ็ด
ขนาดสองหลังเลียก ที่
ก็ปูได้อีเนาะ
ใส่ละหนูไอ้ไปจะไรเนาะ
งั้น
นี่ใส่นี่ได้นี่
เอายามันจักหลังนะเมื่อกี้
ขอทาเบ็ด
สาม
สามเด่นอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้บ่าวนุทำงานครับหลังนี้ ทำกันบ่
บ่สันปอกตามแค่นกิวนี่
หน่อยหน่อยหน่อยก็ตัวนี้บ่
นางฟ้าอยู่เนาะ
หน่อยก็ไร
ทอนางฟ้าอยู่บ่
หลังเมื่อกี้แล้วมันเด่นเมื่อกี้เนาะ
แม่น โอ้ก็เอาใส่ดีพวกโรยเมียหัวนี่ครับ
โอ้ยมันจิตัวบักไงเบาหนูเอ้ย
โอ้ยทอแล้วนี่
จำในก็ทำใหม่ๆ
โอ้ทอแล้วนี่ได้นี่
ครับ มันเจี๊ยบ ปลาดุกขอกหมูนี่ครับ พอดีมีฟังพีก โอ้ใหญ่ใหญ่เตือบอยู่หน่อยไอ้ใหม่เนาะ
ไง
โลโลบ่คิดว่า
ถึงอยู่หรอกขอบนี่พวกโร
มึงครับ พี่อีกนะครับ คือมีสองตัวบ่วะ
ขอกเดียวนี่นะ
ฮะนี่ก็ประมาณ ตี 4:30นะครับผมกำมะกูนะครับท่านผู้ชม หลังนี้มันมีอาการครับผม โน้พี่น้อง อาจจะเป็นงูนะครับคิดว่า <laughs> เนี่ยเขียดหมูนี่เอาการเนี่ยนะครับ พวกงู ทำกินปลานี่นะครับ เนาะ ไอ้นี่ก็สวยนะครับ โอ้ตัวนี้ยังอยู่คือเก่านะ ผู้ชม ไม้นี่สวยสวยนะคุณอะพี่น้องมึงครับ มึงปลาครับ ปลาสลิดมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ แต่แปลกปลาบ่กินเบ็ดนะครับ ก็ยังอยู่คือเก่า ผมก็กู้มาได้ประมาณอาจจะ40หลังนะครับท่านผู้ชม ครับยังไม่ได้ปลาจักตัวเลยนะครับ แต่หมายนี่ส่งสิกินนะครับมึงน้ำสวยนะครับพี่น้อง แต่ปลาบ่กินเบ็ดนะครับ มันนี่ก็เป็นมือกระสากนั่นนะครับมันนี่ ปลาบ่กินเบ็ดเลยหลังนี้ก็บ่กินครับพี่น้อง หลังนั้นก็เงียบเบิ่งครับพี่น้องปูหน้าโอ้ยซ้ำสิใส่เบ็ดนะครับนี่ นะครับ หลายแห่งนะครับ เบิ่งครับนี่พี่น้อง ผมถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันไกลๆเลยนะครับ หลายอีหลีนะครับพุ่นพี่น้องเห็นบ่ หลังข้างหน้าก็ซึกมันจะโกงนิดๆนะท่านผู้ชม นี่ปลาบ่อุ้ยปลาติดครับพี่น้อง นะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว ปลาคอครับพี่น้อง ตัวนี้น่าจะกินเหยื่อปูนานะ คิดว่านะครับ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ย ปูนากับพ่อปูนานะครับ อาจจะอยู่ประมาณ ไซส์นี่ก็น่าจะ 3 ตัวโลนะครับ ไซส์นี้นะครับ ว่ามันจะประมาณนั้นนะครับ ยามเบ็ดมาครึ่งหนึ่ง จากที่ปลดปลาค่อตัวเมื่อกี้นะท่านผู้ชม หลังนี้เป็นจั่งใดนะครับ ยังอยู่นะครับ หลังนี้ครับ เอ้า หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง หลังนี้นะครับ หลุดนะครับ โอ้ย พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ อาจจะเป็นปลาลูกคอกนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ โลแตกครับตัวนี้ เบิ่งครับลูกมัน เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะจับให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับลูกมันนะครับพี่น้อง นี่ครับเมีย โอ้ย ผมคือรีตนเถอะพี่น้องครับ จ่อยนะครับ อาจจะอยู่ประมาณโลนี่แหละครับ เบิ่งพี่น้องเลี้ยงลูก อ่ะ พี่น้องครับ ผมอาจจะปล่อยนะครับ ตัวนี้ครับ บ่เอานะครับ รีตนนะครับ มึงลูกมันหลายแฮงพี่น้อง พูดอะ นะครับ ปลาจ่อยนำนะครับ